อย่างเราสองคนผมว่าพี่ก็เป็นเวลาไปเที่ยวกันน่ะน้อยครั้งมากที่จะมีการแบบว่าเอาเพื่อนไปด้วย
อ่า อ่า หมายถึงว่าถ้าไปเที่ยวกับแฟนถูกไหม
ใช่ยิ่งเป็นวันสำคัญถ้าเราเป็นเพื่อนของคนที่เป็นแฟนกันเราจะไม่พยายามทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีปัญหากับแฟน
อ่า เออ
คือนี่ถึงขั้นเลิกกันน่ะต้องพิจารณาตัวเองแล้วอย่างผมนะถ้าเกิดสมมติว่าอ่ะพี่มีแฟนผมจะไม่พยายามแบบพี่เราต้องกินข้าวกันทุกเย็นนะเอาไหมหรือเราวิดีโอคอลหากันเพื่อแบบคุยงานหรือคุยอะไรกันสักอย่างทั้งที่พี่บอกว่าเอ้ยปกติพี่มี
อ่า อ่า อ่า
routine ที่ต้องคุยกับแฟนเวลานี้เวลานี้หรือไปกินข้าวตอนนี้ตอนนี้เอ้ยพี่ผมไปด้วย
อ่า อ่า อ่า
คือมันแปลว่าอะไรรู้ป่ะแปลว่าตัวผมเองอ่ะมีความเห็นแก่ตัวตัวผมเองนะอยากจะตอบโจทย์ความต้องการตัวเองอยู่เสมอโดยที่ไม่สนว่าพี่จะลำบากขนาดไหน
อ่า อ่า เออจริง
และในขณะเดียวกันเองตัวพี่เองมีแฟนอยู่แล้วรู้ทั้งรู้ว่าแฟนตัวเองอ่ะจะต้องไม่พึงพอใจยังเปิดรับให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาแล้ว
อ่า
balance เวลาไม่ได้อ่ะแสดงว่าพี่เองก็มันก็การเห็นแก่ตัวคือสุดท้ายถ้าเกิดคิดว่าฉันต้องการเพื่อนต้องการเวลากับเพื่อนงั้นก็ไปมีเวลากับเพื่อนก็แค่จบความสัมพันธ์
อ่า อ่า